เมื่อโลกบอกว่าชีวิตต้องมีความหมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องอ่านไปเรื่อยๆ รายการอ่านแล้วเล่า อยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูย้อนแย้ง แต่โคตรจะปลดปล่อยและฮิวใจเราได้ นั่นคือเรื่องของศิลปะการใช้ชีวิตแบบไร้ความหมาย หลายครั้งที่เราถูกโลกกดดันว่าชีวิตต้องมีความหมาย ต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ต้องมี mission ที่ชัดเจน แต่ถ้าลองหยุดคิดสักนิด แล้วถ้าความจริงแล้วชีวิตนี้มันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยล่ะ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจมุมมองที่น่าสนใจจากงานเขียนของโรเบิร์ตแพนทาโนผู้สร้างช่องดังอย่าง Pursuit of Wonder ที่เขาได้รวบรวมไว้ในหนังสือ The Art of Living a Meaningless Existence ซึ่งเป็นมุมมองที่ว่าเมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระและน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าเดิมครับทำไมการไร้ความหมายจึงเป็นอิสระ แก่นหลักที่แพนทาโนเสนอคือ แรงผลักดันจากความสงสัย curiosity และความอัศจรรย์ wonder ครับ 1. ความจริงอันสงบเมื่อความหมายถูกยกเลิก สิ่งแรกที่เราต้องยอมรับคือ จักรวาลไม่ได้ให้ความหมายอะไรแก่เรา เราไม่ได้เกิดมาพร้อมคู่มือการใช้ชีวิตจากพระเจ้าหรือธรรมชาติ เมื่อเราตระหนักได้ว่าความหมายสูงสุดของชีวิตถูกยกเลิกไป ความกดดันทุกอย่างก็หายไปทันที ลองคิดดูสิครับเมื่อไม่มีกฎว่าชีวิตคุณต้องบรรลุอะไรบ้าง คุณก็ไม่ต้องรู้สึกผิดกับการใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการของคำว่า ควรจะเป็นหรือต้องเป็นได้อย่างสิ้นเชิง นี่คือการฮิวใจที่โคตรลุ่มลึกเลยนะ 2. สถาปนิกแห่งความหมาย เราสร้างเองได้แพนทาโนบอกว่า แม้โลกภายนอกจะไร้ความหมาย แต่คุณเป็นคนกำหนดความหมายของตัวเองได้ ความหมายไม่ใช่สิ่งที่ค้นพบ แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมา คุณสามารถมอบความหมายให้กับความสัมพันธ์ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ งานศิลปะที่คุณสร้าง หรือแม้แต่การดูแลคนที่คุณรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายในเชิงจักรวาล แต่มันโคตรมีความหมายสำหรับคุณ และนั่นก็เพียงพอแล้ว การสร้างความหมายขึ้นมาเอง คือศิลปะในการใช้ชีวิตที่แท้จริงครับ 3. แสวงหาความมหัศจรรย์ด้วยตนเอง Pursuit of Wonder เมื่อเรายอมรับความไร้ความหมาย เราจะเปลี่ยนโฟกัสไปที่ความอยากรู้อยากเห็นครับ เพราะอะไร เพราะเราไม่ต้องเสียเวลาไปกับการพยายามตอบคำถามใหญ่โตที่ตอบไม่ได้ แพนทาโนเชื่อว่าแรงกลับดันของชีวิตควรมาจากความทึ่งและความสงสัยในสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ หรือเสน่ห์ในงานศิลปะ จงใช้ชีวิตด้วยสายตาของเด็กที่เพิ่งค้นพบโลกใบนี้เป็นครั้งแรกเลย จงออกเดินทางเพื่อแสวงหาความอัศจรรย์ด้วยตัวคุณเอง เหมือนชื่อช่อง YouTube ของเขาเลยครับ การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยไม่ต้องมีความหมาย สรุปได้ง่าย ๆ นะครับ การใช้ชีวิตแบบไร้ความหมาย ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตแบบสิ้นหวัง แต่มันหมายถึงการใช้ชีวิตอย่างอิสระ เพราะเมื่อคุณยอมรับว่าไม่มีใครกำหนดคุณค่าหรือเป้าหมายให้คุณได้ คุณจะสามารถใช้พลังทั้งหมดไปกับการสร้างคุณค่าและความหมายให้กับตัวเองในแบบที่คุณรักที่สุด จำไว้ครับ อย่าให้โลกมาบอกว่าคุณต้องทำอะไร แต่จงใช้ชีวิตด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความรักในสิ่งที่คุณเลือกทำ ความเคลือบแคลงสงสัยคือแรงผลักดัน เสน่ห์ของสิ่งรอบตัวคือแรงบันดาลใจ และความปรารถนาที่จะรู้สึกทึ่ง คือเชื้อเพลิงครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันหนักอึ้งเกินไป ลองปล่อยวางความหมายอันยิ่งใหญ่ลงครับ แล้วกลับมาหาความทึ่งในเรื่องเล็กน้อยรอบตัวดู ผมรับรองว่ามันจะโคตรฮิวใจ และทำให้คุณอยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก วันนี้ช่องอ่านไปเรื่อยๆ รายการอ่านแล้วเล่า ขอเป็นกำลังใจให้คุณใช้ชีวิตอย่างอัศจรรย์ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ